เคสนี้นะครับมาดู อีกเคสหนึ่งของงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับได้ส่งเครื่องมาซ่อมก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับอาการเดียวกันเลยก็คือ มอสเฟต ช็อตไปทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับทางร้านก็เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย สิบหก ตัวนะครับของแท้แล้วก็เบอร์ตรงเบอร์เดิมด้วยนะครับเปลี่ยนเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับปรากฏว่าเอาไปใช้ได้ไม่นานลูกค้าแจ้งว่าอยู่ดีๆเครื่องก็ดับเปิดไม่ติดเลยนะครับเราก็เอามาเช็คนะครับทีนี้ก็ว้าวุ่นสิ มอสเฟต สิบหก ตัวเสียหมดเลยนะครับอาการเดิมนะ อ่าทีนี้แนวทางปฏิบัติของร้านเราก็จะมีอยู่ว่าถ้าสืบไล่สืบจากลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ได้ต่ออะไรผิดนะครับถ้าต่อทุกอย่างปกติ บี เอ็ม เอส ไม่ตัดต่อขั้วแบตไม่ผิด ใช้งานอยู่ดีๆดับเองเสียเองอย่างว่าเนี่ยนะครับเราจะมีสองแนวทางปฏิบัติก็คือซ่อมใหม่นะครับซ่อมให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งโดยเปลี่ยนอะไหล่ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะยังอยู่ในเงื่อนไขการประกันนะครับก็ซ่อมแบบเดิมเอากลับไปกับแนวทางที่สองนะครับก็คือคืนเงินค่าซ่อมทั้งหมดของงวดที่แล้วนะครับซ่อมมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่คืนให้ทั้งหมดเลยแล้วก็ส่งเครื่องคืนโดยที่ไม่ซ่อมต่อเพราะเราไม่รู้อาการที่แน่ชัดนะครับอ่าเปลี่ยนมอสเฟตไปสิบหกตัวกลับมาสิบหกตัวเสียเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ก็จะเป็นสองแนวทางปฏิบัตินะครับขึ้นอยู่กับว่า คำตอบของลูกค้าว่าจะเป็นแบบไหนนะบางทีเรานะครับถ้าไม่รู้อาการที่ชัดเจนแน่นอนอย่างเงี้ยซ่อมไปนะครับไม่รู้ว่าจะเสียอีกหรือเปล่านะอะไรของแท้นะครับมอสเฟตของแท้สิบหกตัวก็ไม่ใช่ถูกๆนะอ่านะครับแค่นี้ก็หลายพันบาทพันกว่า สองพัน บาทนะครับค่าอะไรอย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะ ก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะยังไงสำหรับเคสนี้ นะครับปวดหัวเลยนะ ซ่อมไปอย่างดีนะครับไล่เช็คชุดไดอย่างดีแน่นอนเราไม่ได้โทษลูกค้าอย่างเดียวเราต้องไล่สืบตามอาการด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังไล่ถามกับลูกค้าอยู่ว่ามันเป็นยังไงมันเสียที่อะไร นะครับ อืมนะงานเข้า ฮะไม่รู้ว่าเสียได้ยังไงนะรวดเดียวเลยสิบหกตัว นะครับต้องไล่ซักหาถ้าลูกค้าต่ออะไรไม่ผิดก็คงจะเป็นที่ ชุดไดอาจจะมีปัญหาเองซ่อมไปถ้าคิดว่าไม่น่ารอดก็อาจจะคืนเงินลูกค้านะครับอ่าก็ไม่ซ่อมต่อคืนเครื่องให้ลูกค้าก็คืนเงินค่าซ่อมของงวดที่แล้วก็จบนะครับเป็นอันปิดงานนะครับอันนี้คือเราไม่ได้ทิ้งงานแต่อ่ามันเป็นการต้องชั่งระหว่างอ่าชั่งใจระหว่างไปต่อกับพอแค่นี้นะครับอ่าบางทีถ้าเราไม่รู้ชัดเจนว่าเครื่องเสียเพราะอะไรเนี่ยซ่อมไปก็ยังไม่รู้อีกเหมือนเดิมว่ามันจะจบไหมก็ ตัดสินใจนะครับไม่คืนเงินก็ซ่อมต่อก็มีแค่นั้นเองนะครับก็หวังว่าลูกค้าหลายๆท่านคงเข้าใจหากใครเจอเคสนี้นะครับบางเคสผมไม่ได้ซ่อมต่อผมคืนค่าซ่อมนะครับคืนเต็มจำนวนนะสำหรับใครที่ซ่อมงานกับผมแล้วเอาไปแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับ หากส่งกลับมาแก้แล้วผมมองว่าผมแก้ไม่ได้หรือไม่คุ้มที่จะแก้ต่อผมจะคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับอาจจะมีหักแค่ค่าส่งกลับแค่นั้นเองนะอ่าโอเคอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ